สวัสดีครับทุกคน คุณกำลังฟัง OneVoice Podcast วันนี้เราจะพูดเรื่องที่หลายคนอาจตกใจ แต่เป็นกระแสร้อนแรงทั่วโลก นั่นคือ เกษียณอายุจาก หกสิบ เหลือ สี่สิบห้า ปี ฟังแล้วอาจไม่เชื่อ แต่หลายประเทศและหลายองค์กรเริ่มพูดเรื่องนี้จริง ๆ มันหมายความว่าคนวัยกลางคนอย่างเราอาจต้องเผชิญความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตการทำงาน และนี่คือเวลาที่เราต้องเตรียมตัว หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมถึงมีแนวคิดเกษียณอายุเร็วถึงขนาดนี้ เหตุผลหลักมีหลายด้าน หนึ่ง. เทคโนโลยีและ เอ ไอ งานหลายประเภทถูกแทนที่ด้วยเทคโนโลยี ทั้งระบบอัตโนมัติและ เอ ไอ ทำให้ความต้องการแรงงานลดลง ตัวอย่างเช่น งานด้านเอกสาร บัญชี หรือแม้แต่การวิเคราะห์ข้อมูลบางส่วน สามารถใช้ระบบคอมพิวเตอร์แทนคนได้ นี่ทำให้หลายบริษัทมองว่า คนวัยกลางคนไม่จำเป็นเท่ากับคนวัยน้อย ที่เรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ได้เร็ว สอง. โครงสร้างองค์กรและต้นทุน บริษัทหลายแห่งพยายามลดค่าใช้จ่ายด้านบุคลากร โดยเฉพาะบริษัทขนาดใหญ่ การมีพนักงานวัยกลางคนที่เงินเดือนสูงอาจเป็นภาระ บริษัทบางแห่งเลือกที่จะจ่ายเงินชดเชย และให้พนักงานเหล่านี้เกษียณก่อนเวลา สาม. ตลาดแรงงานและเศรษฐกิจ ในหลายประเทศเศรษฐกิจเปลี่ยนเร็ว งานบางประเภทหายไป งานใหม่เกิดขึ้น แต่ต้องการทักษะใหม่ ตัวอย่างเช่น งานสายการผลิตอาจหายไป แต่ต้องใช้คนทำงานด้านดิจิทัล หรือวิเคราะห์ข้อมูล สี่. สังคมสูงวัยและสวัสดิการ บางประเทศมีประชากรสูงวัยจำนวนมาก การปรับสวัสดิการและเกษียณเร็ว อาจถูกเสนอเป็นทางออกในการจัดการสวัสดิการประชากร สรุปคือ แนวคิดเกษียณ สี่สิบห้า ปีไม่ได้เกิดจากเรื่องเดียว แต่เกิดจากปัจจัยเทคโนโลยี เศรษฐกิจ และสังคมรวมกัน ลองคิดภาพตัวเอง คุณอายุ สี่สิบห้า ถูกบอกว่าเกษียณแล้ว สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตจริงมีหลายด้าน หนึ่ง. การเงิน รายได้หลักหายไปเร็ว ต้องพึ่งพาส่วนอื่น เช่น เงินเก็บหรือสวัสดิการ สำหรับคนที่ยังมีหนี้สิน เช่น บ้าน รถ หรือค่าใช้จ่ายครอบครัว การสูญเสียรายได้ทันทีอาจกระทบชีวิตอย่างมาก สอง. โอกาสทำงานใหม่ หลายบริษัทมักเลือกคนอายุน้อยกว่า แม้คนวัยกลางคนมีประสบการณ์ แต่บางครั้งทักษะไม่ตรงกับงานยุคใหม่ ทำให้หางานใหม่ยากขึ้น ต้องปรับตัวหรือเรียนรู้ทักษะใหม่ สาม. จิตใจและความมั่นใจ ถูกบอกว่าคุณถึงวัยเกษียณแล้ว อาจทำให้หลายคนรู้สึกหมดคุณค่า เกิดความเครียด ความกังวล และความไม่มั่นใจ สี่ ครอบครัวและภาระ ผลกระทบอาจเกิดกับสมาชิกในครอบครัว เช่น ต้องจ่ายค่าเล่าเรียนลูก ลดค่าใช้จ่ายส่วนตัว หรือเลื่อนการวางแผนเกษียณของตัวเอง ถ้าเราอยู่ในวัยกลางคนและเจอสถานการณ์นี้ จะรับมือยังไง หนึ่ง Upskill หรือ Reskill เรียนรู้ทักษะใหม่ เช่น Digital Marketing การวิเคราะห์ข้อมูล หรือสายงานที่กำลังเติบโต การเรียนรู้ต่อเนื่องช่วยเพิ่มโอกาสทำงานสายใหม่ สอง เปลี่ยนอาชีพหรือทำธุรกิจเอง ใช้ประสบการณ์และความเชี่ยวชาญของตัวเอง ตัวอย่างเช่น คนเคยทำงานบัญชี อาจทำที่ปรึกษาทางการเงินอิสระได้ สาม วางแผนการเงินล่วงหน้า การเตรียมเงินสำรอง การลงทุน และลดค่าใช้จ่ายไม่จำเป็น ชีวิตหลังเกษียณเร็วก็ยังมั่นคงได้ สี่ สร้างเครือข่ายใหม่ เข้าร่วมชุมชนออนไลน์ เข้าชมรม หรืออบรม คนรู้จักเยอะ เท่ากับโอกาสมากขึ้น ห้า ดูแลสุขภาพกายและใจ ร่างกายพร้อมเท่ากับสามารถทำงานหรือปรับตัวได้เร็วขึ้น สุขภาพจิตดี เท่ากับเพิ่มความมั่นใจ ลดความเครียด แม้เกษียณอายุจะมาเร็ว แต่ชีวิตยังเต็มไปด้วยโอกาส มองทุกการเปลี่ยนแปลงเป็นโอกาสไม่ใช่จุดจบ ใช้ประสบการณ์ที่มีให้เกิดประโยชน์สูงสุด ลงมือทำตอนนี้ เท่ากับรีสตาร์ทชีวิตใหม่ จำไว้ครับ ชีวิตไม่หยุดแค่ตัวเลขอายุ แต่ขึ้นอยู่กับความคิดและการลงมือทำของเราเองครับ นี่คือ OneVoice Podcast เสียงเดียวที่เล่าเรื่องราว แต่ผมก็อยากได้ยินเสียงของคุณด้วยเหมือนกัน และถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้ อย่าลืมกดถูกใจ กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และยังเป็นกำลังใจให้เราทำคอนเทนต์ต่อไปด้วย เจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ